สวัสดีครับทุกๆท่านครับ วันนี้ ผมก็ได้มาอยู่ที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ที่อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมบ่าวภูไทพาเลาะจะพามา ชมบรรยากาศบริเวณ หน้า ลานรูปปั้น องค์หลวงปู่นะครับตรงนี้นะครับผม ว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะช่วงนี้ ดูครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาประมาณบ่าย 2นะฮะ นี่ครับผม ก็ ญาติโยมสาธุชนก็ ค่อนข้างเยอะอยู่นะฮะ ช่วงบ่ายๆนี่ครับผม บรรยากาศบริเวณหน้าลาน รูปปั้น นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น จุด บูชา ธูปเทียนดอกไม้พวงมาลัยขึ้น ไปกราบไหว้ขอพรกับหลวงปู่นะฮะ แล้วก็ข้างๆกันตรงนี้นะฮะก็จะเป็น จุดเช่าบูชาวัตถุมงคลและก็ ประชาสัมพันธ์นะฮะอยู่ตรงจุดนี้นี่ฮะ ครับเราก็ได้เข้าไปดูที่บริเวณธรรมอุทยานทางฝั่งตรงข้ามกับ รูปปั้นนี้ก็ หลายครั้งแล้ววันนี้จะพามาชม ทางบรรยากาศบริเวณรอบๆรูปปั้นหลวงปู่นะฮะ ตรงนี้ก็จะมีนี่ฮะ ไก่นะฮะ นี่ ก็มีนำมาถวาย มีรูปปั้นไก่ มีช้างนะฮะ นี่ช้างเผือก มีทั้งสองฝั่งนะครับ นะครับ ฝั่งโน้นก็มีนะฮะช้างเผือก แล้วก็ พญานาคครับ พญานาคห้าเศียรนี่ แล้วสังเกตดูดีๆนะฮะพญานาคผมจะพาชมนี่ครับผม เหมือนกับ นี่ เหมือนกับมีพญานาค อีกตัวหนึ่ง มาคาบกับ หรือว่าคายจะเรียกยังไงดีฮะนี่เห็นไหม กับ คาบอีกพญานาคอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็น พญานาคห้าเศียรตัวนี้นะครับออกมา นี่ครับ จะมีตรงนี้เป็นปากอยู่ ขึ้นไปจากทางโน้นนะฮะรอบหลวงปู่เลย เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปชมทางด้านบนนะฮะ นี่ครับ ขึ้นไปด้านบน ตรงจุดที่ กราบไหว้หลวงปู่นะครับ ขึ้นมาถึงชั้นที่หนึ่งนะตรงนี้ นี่เรายืนอยู่ บริเวณบันไดตรงชั้นที่หนึ่งนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับบรรยากาศทางด้านล่าง เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปอีกจนถึง จุดด้านบนนะฮะ นี่ครับ ถึงจุดที่ กราบไหว้องค์หลวงปู่แล้วนะครับ เราขึ้นมาด้านบนก็ จะมี ไก่นะครับเยอะแยะเลยนะครับผม
มานี่มานี่มันจะตกมานี่
นี่ครับ รูปปั้นไก่ค่อนข้างเยอะนะฮะ ที่ผู้มีจิตศรัทธา นำมาถวายแก้บนบ้างอะไรครับ ครับนี่คือ บรรยากาศทางด้านบนนะฮะผมได้ขึ้นมาอยู่ทางด้านบน ของรูปปั้นองค์หลวงปู่นะฮะแล้วก็ นี่ฮะ พาชมบรรยากาศ นี่ เรามองไปทางฝั่งโน้นนะฮะ ฝั่งโน้นจะเป็น ฝั่งธรรมอุทยานนะฮะ ตรงนั้นก็คือ ซุ้มประตู นี่ครับ ซุ้มประตูทางเข้าธรรมอุทยานนะครับตรง ถนนนี้ก็คือถนน หมายเลข 12 กาฬสินธุ์มุกดาหารนะครับ หมายเลข 12 ตัดใหม่นะครับผม ซึ่ง องค์รูปปั้นองค์หลวงปู่ก็ จะอยู่ริมถนน หมายเลข 12 กาฬสินธุ์มุกดาหารนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ ถ้ามุ่งหน้าไป ทางจังหวัดมุกดาหารก็จะอยู่ ทางด้านซ้ายมือของเรานะครับผม ถ้ามาจาก จังหวัดมุกดาหารมุ่งหน้ากาฬสินธุ์ก็จะอยู่ทางฝั่งขวามือนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับผม ตั้งเด่นเห็นมาแต่ไกลเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินชมรอบๆนะฮะ รูปปั้น องค์หลวงปู่ตรงนี้นะทางด้านหลังก็จะเป็นทุ่งนานะครับบรรยากาศ ค่อนข้างดีนะฮะเขียวขจีไปด้วย ต้นข้าว หญ้า แล้วตรงนี้นะครับที่เห็นอยู่ก่อสร้างใหม่ นี่ครับ ตรงนี้น่าจะเป็นห้องน้ำนะฮะเป็นห้องน้ำ ที่ทำการสร้างใหม่นะฮะยังไม่ได้เสร็จกำลังก่อสร้างอยู่ เพราะว่าฝนตกครับช่วงนี้ฝนตกบ่อยพายุเข้าครับ พื้นที่ทั้งหมดที่เห็นเป็นถมอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของ ธรรมอุทยานทั้งหมดนะ ดูครับ อันนี้คือ บรรยากาศทางด้านหลังนะฮะ ของปั้นของหลวงปู่นะครับก็จะเป็นทุ่งนา เขียวเลยครับบรรยากาศดี นี่ บรรยากาศทางด้านหลัง นี่คือบริเวณหางของพญานาคสองตนนะครับที่ล้อมรอบ องค์หลวงปู่อยู่นะฮะรูปปั้นหลวงปู่ นี่ครับ มีกล้องวงจรปิดนะฮะไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะ มีอะไรถ้ามีปัญหาอะไรก็มาดูกล้องวงจรปิดได้ นะครับผมนี่ นี่คือบรรยากาศทางด้านบนนะครับผม เรามองไปทางฝั่งนู้นนะครับเราก็จะเห็นธรรมอุทยาน วิวก็ โอเคอยู่ครับ วันนี้ก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ด้วยครับ สบายสบาย ครับผม ครับทางโน้นนะครับที่ รถทางฝั่งโน้นนะครับ มาจากทางจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ทางฝั่งโน้น ถนนหมายเลข 12 กาฬสินธุ์มุกดาหารนะฮะทางฝั่งโน้น ถ้ามาจากทางฝั่งจังหวัดกาฬสินธุ์นะฮะกาฬสินธุ์มุ่งหน้ามุกดาหาร รูปปั้นของหลวงปู่ก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะฮะ นี่นะฮะ อยู่ริมถนนเลยครับหาง่ายๆนะครับ เป็นที่สังเกตง่ายๆ ถ้าฝั่งขวามือก็จะเป็น ทางด้านธรรมอุทยานนะฮะอย่างนั้นครับที่มี ซุ้มประตูพญานาคอยู่ตรงนั้นนะฮะ ถ้ามาจากทางฝั่งมุกดาหารคือทางนี้นะฮะ ตรงนี้คือมาจากมุกดาหารนะฮะมุกดาหารมุ่งหน้า เข้าจังหวัดกาฬสินธุ์นะฮะทางโน้นนะครับผม ก็จะเห็นองค์หลวงปู่อยู่ทางฝั่ง ขวามือนะฮะธรรมอุทยานก็จะอยู่ฝั่งทางซ้ายมือนะฮะ ก็จะมีที่จอดรถเยอะแยะนะฮะเป็นทั้งของ เอกชนก็ค่าจอดรถก็ประมาณ 40 บาทนะฮะ ถ้าเป็นของทางธรรมอุทยานก็จอดฟรีนะครับ ซึ่งลานจอดรถก็จะอยู่ทางด้านหลังของ ธรรมอุทยานนะฮะ ซึ่งถ้าเรา มาจากทางจังหวัดกาฬสินธุ์ก็ต้องมายูเทิร์นตรงจุดนี้นะฮะยูเทิร์นตรงจุดนี้เพื่อที่จะไปที่ ลานจอดรถของทางธรรมอุทยาน ซึ่งอยู่ทางด้านหลังนะฮะจอดฟรีจอดได้100-200 คันเลยครับ ซึ่ง ถ้ามาจาก ทางจังหวัดมุกดาหารก็ขับผ่าน ตรงหน้าธรรมอุทยานไปก็จะมีป้ายบอกว่าลานจอดรถฟรีอยู่นะครับว่าให้เลี้ยวซ้ายเข้าไปนะฮะ ด้านข้างของธรรมอุทยาน แล้วก็ขับตรงลงไปทางด้านหลังก็จะมีลานจอดรถกว้างขวางนะฮะจอดได้เยอะแยะเลยนะครับผม100-200 คันสบายๆครับผม บริเวณทางด้านข้างของ รูปปั้นของหลวงปู่ก็จะมีร้านค้าร้านขายนะฮะศูนย์อาหารของฝากนะฮะ เยอะแยะนะฮะเลือกหาเลือกซื้อกันได้เลยนะฮะ สำหรับวันนี้ก็จะขอพามาชม บรรยากาศบริเวณ หน้ารูปปั้นองค์หลวงปู่ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องบ่าวภูไทพาเลาะด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม